เคยแอบคิดเล่นๆกับผ้าพันแผล ว่าขอบคุณนะ ที่มาช่วยซึมซับความเจ็บของฉันไปอยู่ในตัวคุณบ้าง เลือดของฉันไปติดอยู่ที่คุณ นะแอบแกล้งคิดเล่นๆว่าสิ่งนี้เคยมาซึมซับ มาช่วยแบ่งเบาความเจ็บของเรา แต่ถ้าหากว่าสิ่งนี้เป็นคนล่ะ ในวันที่เราเจ็บปวดแทบจะเอาตัวไม่รอดแล้วมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาเยียวยาเข้ามาแบ่งเบาเข้ามาทุกข์ร่วมกันกับเรา และวันหนึ่งที่เราหายเจ็บ เราแกะเขาทิ้งไปแบบไม่ใยดี ถ้าเป็นคนก็คงเสียใจเหมือนกันนะ แต่บางคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำความดีหรือคิดจะช่วยเหลือใครแบบชนิดที่จะต้องให้ใครมาตอบแทน แต่คนเราอุตส่าห์ได้เกิดมาเจอกันแล้ว น้ำจิตน้ำใจมีให้กันบ้างก็ดีเหมือนกัน ความเจ็บของเรามันหลายครั้งหลายคราหลายหนหลายเรื่อง แต่หลายคนเขาก็เข้ามาช่วยซึมซับความเจ็บแบบชนิดที่เขาก็ไม่ได้หวังอะไรตอบแทน แต่การที่บางคนก็แกะเขาทิ้งไป และแกะทิ้งแบบไม่ใยดีด้วยซ้ำ ซ้ำร้าย ยังเหยียบย่ำ แล้วก็ขยี้ให้จมดิน เราคงลืมไม่ได้หรอกนะโยมเนาะว่าใครคนหนึ่งเคยดูแลเราช่วยเราซึมซับความเจ็บในวันที่เราเอาตัวไม่รอด เราทุกคนมีโอกาสที่จะเลือดออกมีโอกาสที่จะเซมีโอกาสที่จะล้ม ใครที่ช่วยเหลือเราไว้ ยังไงบุญคุณ ก็คงจะต้องทดแทนกัน อุตส่าห์ได้มาเจอกันแล้ว ขอให้จงรักกันเมตตากัน เจ็บใครเจ็บมันก็จริงแต่บางคนก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้เจ็บคนเดียว ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ เห็นเศษไม้ที่ถูกถากทิ้งไปก็ทำให้นึกถึงว่ากว่าเราจะทำอะไรสำเร็จกันสักอย่างหนึ่งเนี่ยมีเศษที่เราต้องทิ้งเนี่ยเยอะแยะมากมายเหลือเกิน กว่าจะผ่อนบ้านกันได้จบสักหนึ่งหลังกว่าจะซื้อรถกันได้สักคันหนึ่ง ไม่รู้ว่าโยมต้องทิ้งเศษสายตาคนไปเท่าไหร่ เขาดูถูกว่าเราจะผ่อนรถหมดไหมเขาดูถูกว่าเราจะผ่อนคอนโดได้ไหมเขาดูถูกว่าจะส่งลูกเรียนจบได้ไหมลูกเรียนจบก็เหมือนกับบ้านนกที่พระอาจารย์กำลังทำบ้านนกที่จะติดตามต้นไม้เนี่ย ก็ทำให้นึกถึงว่ากว่าจะสำเร็จหนึ่งอย่างสองอย่างสามอย่างมันมีเศษสายตาเศษคำพูดคำจาเศษคำดูถูกเหยียดหยามเศษสารพัดจะเศษมากมายที่เราจะต้องถากทิ้งไปเพื่อเอาสาระจริงๆคือสิ่งนี้ กว่าจะสำเร็จกันสักเรื่องหนึ่งไม่รู้ว่าเราจะต้อง แกล้งมองข้ามสุดท้ายก็ต้องหอบทิ้งไป หอบทิ้งสายตามันมีอยู่จริงสายตาที่ดูถูกดูแคลนคำพูดคำจาที่เหยียดหยามดูหมิ่นก็ต้องหอบทิ้งไปเศษอารมณ์ของเราเองเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงคนอื่นไกลตัวเอาแค่ตัวเองว่าเราก็ต้อง พยายามเอาเศษอารมณ์เหล่านี้ทิ้งไปทิ้งไปทิ้งไปไม่รู้ว่ามันมีเศษมากมายเท่าไหร่กว่าจะสำเร็จกันสักหนึ่งเรื่องกว่าจะมีครอบครัวที่ดีกว่าจะมีงานการทำที่ดีลูกหลานประคับประคองตัวเองได้มีงานมีการทำทุกอย่างสำเร็จออกมาเป็นรูปเป็นร่างหนึ่งอย่าง ต้องทิ้งเศษต่างๆไปเท่าไหร่เศษคำด่าเศษคำติฉินนินทา กันแนะกันแหนเศษต่างๆเหล่านั้นขอให้มองให้เป็นแค่ว่ามันเป็นเศษ แต่ถ้าหากว่าคนฉลาดก็จะเอาเศษมาประกอบในการที่จะทำให้มันดูมีมิติมากขึ้นก็ได้ อันนี้แล้วแต่ว่าใครจะพิจารณาต่อไป ก็ขอเป็นกำลังใจ เห็นเศษไม้ก็ทำให้นึกถึง เศษอะไรหลายๆอย่าง ที่จำเป็นต้องทิ้งไปเพื่อให้ได้บางอย่าง ที่สมบูรณ์แบบกลับมา ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ เห็นเชือกเส้นนี้แล้วก็นึกถึงคำที่ว่า เชือกเส้นนี้เราเป็นคนผูกเอง เราก็จะเป็นคนแก้มันเอง แต่ถ้าพยายามแก้แล้ว แก้ไม่ได้ สุดท้าย เราก็จะเป็นคนตัดมันเอง ถูกแล้วโยม หลายคนที่เข้ามาสู่ภาวะของความตัดใจ ต้องฝึกตัดใจบ่อยๆ ซ้ำๆ ว่าการที่เราเอาใจเข้าไปผูกว่าสิ่งนั้นจะต้องเป็นของเรา สิ่งนั้นต้องเป็นสุขเสมอ พอเจอความทุกข์ก็คิดว่าทำไมไม่สุขตามที่เราคิด ทำไมไม่เป็นตัวตนตามที่เราคิด ทำไมน่าจะเที่ยงตามที่เราคิด แต่ทุกอย่างเขาเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตน แต่เราเข้าไปผูกไว้ แล้วก็พยายามแกะพยายามแก้ เท่าไหร่ก็ไม่ได้ สุดท้ายหลายคนก็มาสู่ภาวะของความตัดใจ ฝึกตัดใจบ่อยๆนะโยม ฝึกตัดใจไว้ว่าไอ้ที่เราเข้าไปผูกเนี่ยมันผิดตั้งแต่ผูกไปแล้วว่ามันต้องเที่ยง มันต้องเป็นสุข มันต้องเป็นตัวตนของเรา ไปเข้าใจผิดอยู่บ่อยๆซ้ำๆก็ผูกปมเข้าไปเรื่อยๆ และหลายคนพยายามแก้ปม แต่แก้ด้วยการมัดให้หนักเข้าไปกว่าเดิมอีก มัดให้แน่นเข้าไปกว่าเดิมอีก ก็เลยกลายเป็นว่าการที่อยากจะแก้แต่กลับไปผูกให้ปมมันแข็งขึ้น แรงขึ้น หนักขึ้น ผูกเองก็ต้องแก้เอง ถ้าแก้เองไม่ได้ก็ต้องตัด มาสู่ภาวะของความตัด ตัดในที่นี้หมายถึงตัดใจ ตัดอกตัดใจซะเถอะ มันไม่มีอะไรเที่ยงตั้งแต่แรก ไม่มีอะไรเป็นสุข ไม่มีอะไรที่เป็นตัวตน ทุกอย่างล้วนเป็น อนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตน หลายคนที่แก้ผิดทาง ผูกหนักเข้าไปเรื่อยๆ ก็มาถึงภาวะที่ต้องตัดแล้ว ตัดซะเถอะนะ ยอมตัดใจเพื่อที่จะได้ไม่ต้องผูกซ้ำแล้วซ้ำอีก ซ้ำซากอยู่อย่างนี้ทุกภพทุกชาติ ขอเจริญพรกับบ่วงเชือกที่เห็นวันนี้ จะได้เชือกเส้นสวยๆเอาไปใช้ ถ้ามันแก้ไม่ได้จริงๆอะนะ คำที่ว่าก่อนจะดูถูกใครเขา ให้ดูเงาตัวเองก่อนนะ คำนี้น่าพิจารณาจริงๆนะ เงาเราก็สีดำเงาคนอื่นก็สีดำ เราทุกคนก็คงจะ กระดำกระด่างด้วยกันทั้งนั้นไม่มีใครขาวบริสุทธิ์ ไม่มีใครที่จะมีความสมบูรณ์ไม่มีใครที่จะดีพร้อม ตัวเราเอง ก็ไม่ใช่ว่าจะเลิศเลอ คนอื่น ก็ไม่ใช่ว่าจะสมบูรณ์ เราทุกคนก็ล้วนเงาสีดำด้วยกันทั้งนั้น เวลาพอจะดูถูกคนอื่นยกตนข่มท่านเนี่ย คนก็มักจะมุ่งไปว่า ตัวเองดีเลิศคนอื่น ดีน้อยกว่าอาจจะไม่ดีเลิศแต่คนอื่นดีน้อยกว่า แล้วก็เหยียบย่ำกัน โลกนี้เจ็บปวดเพราะการแบ่งชั้นวรรณะโลกนี้เจ็บปวดเพราะการแบ่งพรรคแบ่งพวก ด้วยการคิดว่าเราเลิศกว่าดีกว่าประเสริฐกว่า ก็ลองยกตัวอย่างอุปมาว่า เวลาจะดูถูกใครเขาดูเงาตัวเองก่อนบ้างก็ดี เราทุกคนล้วนมีเงาสีเดียวกัน ดำเหมือนกันมาช่วยกันดีกว่ามาช่วยกันแก้ไขมาช่วยกันพัฒนาเพื่อให้ชีวิตจะได้ไม่ต้อง มุ่งหน้าเพียงแต่คิดหาเรื่องว่า แกต่ำกว่าฉันยังไง ขอเจริญพรเป็นกำลังใจกับข้อคิดเรื่องเงา ที่เราทุกคนเลือกที่จะไม่เหยียบขี้หมา แน่นอน ก็เกิดจากการที่เรารังเกียจขี้หมามากกว่าที่จะกลัว นะเรากลัวขี้หมาจะติดเท้าเรา เรื่องขี้หมาบางเรื่องก็เหมือนกัน หลายคนเลือกที่จะไม่เข้าไปยุ่ง เพราะว่ากลัวมันจะติดใจเหมือนขี้หมาที่จะติดเท้า เรื่องบางเรื่องเข้าไปยุ่งคนบางคนเข้าไปยุ่ง ก็เลอะเทอะสกปรกเสียมากกว่า เพราะว่าบางคนหรือบางเรื่องมันก็แค่ขนขี้หมาเรื่องขี้หมา ถ้าหากว่าเราเอาชีวิตเข้าไปยุ่งมากไป ก็จะเลอะเทอะที่เรามากกว่า เข้าใจถูกต้องตรงกันที่เราทุกคนหลายคนพยายามที่จะไม่เหยียบขี้หมาเพราะไม่ได้กลัว แต่พอรู้ว่ามันสกปรกเหยียบไป ก็จะเลอะเท้าเลอะหัวใจมากกว่าทำเท้าให้สะอาดสะอาดจะได้เดินเข้าบ้านพบทุกคนในบ้านยังไม่มีกลิ่นเหม็นจากนอกบ้านติดเข้ามาเลอะเทอะในบ้านของเรา เอาใจของเราให้สะอาด จะได้รู้สึกเคารพหัวใจตัวเองได้ ว่าแกฉลาดพอนะที่จะเลือกที่จะคิดที่จะพิจารณาว่าอะไรควรไม่ควรที่จะเข้าไปเกี่ยวข้อง ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ